บัตร One Two Call มีใครรู้จักไหม ฉันชอบซื้อของ Mistine มาก สมัยตอนเด็กอะน่าจะมีหลาย ๆ คนเคยซื้อ ก็คือไอ้ที่มันเป็นตกปลา ที่มันจะเป็นปลางับงับงับแล้วเราจะเอาเบ็ดไปตกมันอะคือลูกเต๋ามันมีสองลูกอะเพื่อนไม่ขโมยหายไปลูกหนึ่ง หลังจากนั้นอะคือไม่เคยซื้อเกมเศรษฐีแล้วไปเล่นกับใครอีกเลย คือไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่ว่าคือบ้านเชียร์ปูเสือน้ำมัน แล้วก็แลดูแบบเสือแบบขาดขาดอะไรเงี้ย ขนาดเราเกิดมาเป็นผู้ชายเรายังเลือกที่จะเป็นกะเทยได้เลย อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า บางทีอ่ะอาจจะมีอารยธรรมอยู่บนแขนเราหรือเปล่า ฉันว่ามันมีคนควบคุมเราให้ซื้อบัตร One Two Call อยู่
Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
ฉันจำได้เลยว่าสมัยก่อนอ่ะฉันเล่น Dragon Nest แล้วแบบ คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีบัตรเติมเงินที่ไปซื้อที่ร้านของชำอ่ะ แล้วมันจะมีเอาเหรียญขูดแล้วมันจะได้รหัสมา ก็คือฉันเติมอันนั้นแหละ บัตร One Two Call มีใครรู้จักไหม ค่ายอะไร One Two Call เนี่ย แม่ฉันอะก่อนหน้านี้ชีอะยังใช้โทรศัพท์แบบ แบบว่าเติมเงินแล้วก็โทรเข้าโทรออกอะเออ แล้วแม่ฉันอะล่าสุดอะไปเติมเงินที่เซเว่นแล้วบอกพนักงานว่าเติมเงิน One Two Call หน่อย <laughs> แล้วพนักงานบอก One Two Call ไม่มีนะคะ มีแต่ ดี แท็ก กับ เอ ไอ เอส แม่ฉันเออ แม่ฉันตกใจ คือแม่ฉันลืมตัวว่าตัวเองเคยใช้ One Two Call มาก่อน มันจะมีตัวกลมๆเขียวๆอ่ะ ฉันจำได้เลยมาสคอตเชียร์คือแบลเวอร์สมัยนี้ยังมีอยู่ปะ คือชีเปลี่ยนเป็น เอ ไอ เอส แล้วแหละ สมัยนี้เป็นน้องอุ่นใจนะคะ นี่ล็อกค่ะ เออ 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 โอ๊ยแฟดวะเอาไงดี เออเคค่ะเคค่ะ double kill เลิศเลิศแต่ ดี แท็ก อะก็คือ ดี แท็ก ตลอดไปเนาะคือไม่มีเปลี่ยน อ๋อเมื่อก่อนชีจะมีเติมคำว่า happy ด้วย happy dtac ใช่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 จำได้จำได้แบลมาก แต่ก่อนเป็น orange โอ้ยอันนี้แก่เกิน อันนี้ไม่รู้ อันนี้คือแก่เกินไปหน่อยค่ะอันนี้คือไม่รู้ว่าตามไม่ทันอ่ะ อ๋อ To Move เหรอ Orange To Move อืม เอ เอส แยกเยอะสุด One Two Call feel วัยรุ่น กับสวัสดี feel ต่างจังหวัด เออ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 ใช่ใช่ใช่ Orange คือ To Move ก่อนเปลี่ยนชื่อ นี่ไปถามแม่มาเกินไม่ทัน ฉันเกิดไม่ทันเหมือนกันค่ะ คืออะไรเนี่ย อันนี้แก่เกินไปรับไม่ได้ นี่ทันโฆษณาชีอยู่ orange เปลี่ยนเป็นทูมูฟเสียงเด็กเล็กหลอนหู ฉันอาจจะทันก็ได้นะ แต่ฉันอาจจะไม่ได้ได้ดูแบบพวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยของเชียร์ฉันชอบซื้อของมิดทีนมาก สมัยตอนเด็กอะมิดทีนมันจะมีแบบตุ๊กตาที่มันจะแบบเป็นเป็นล้ออยู่ตรงตัวตรงฐานอะแล้วชีจะเดินได้อะแล้วชีจะแบบใส่ชุดออกแนวโลลิต้าอะไรเงี้ยแล้วใส่ถ่านแล้วมันจะเดินเดินเดินอ่ะ ฉันชอบอีตัวนั้นมาก จะมีสีฟ้าสีชมพู ซื้อมาสองสีเอามาใส่ถ่านแล้วก็ปล่อยมันเดิน แล้วมันจะมีร้องเพลงออกแนวหลอนๆไงไม่รู้อะแต่ แต่ชอบมากเพราะว่าชุดสวย ไม่รู้ว่าตุ๊กตานี้เลิกผลิตไปหรือยังนะ แต่คือแบบฉันรู้สึกว่าตุ๊กตามันสวยอะฉันว่าน่าจะเก็บเอาไว้ว่ะคือแบบไม่น่าแบบเล่นทิ้งๆขว้างๆอะน่าจะเก็บเอาไว้ว่ะ ฉันว่ามันต้องเป็นตุ๊กตาที่ rare มากๆแน่เลยตุ๊กตามิสทีนอะแคตตาล็อกมิสทีนพอใน Google เจอตุ๊กตามิชลิน มันไม่ได้เป็นตุ๊กตาที่แบบ มีแบรนด์อะแคตตาล็อกมิสทีนมีใครทันบ้างอะมันจะขายของแบบหลาย ๆ แบบอะจะมีแบบสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยก็มีแต่แบบสีที่เด่นคือจะมีสีชมพูกับสีฟ้า ไม่มีใครเคยซื้อเลยหรอ นอยอะสมัยเด็กจะมีตุ๊กตานี้ตุ๊กตาที่มันเป็นเต่าทอง ไม่น่าจะมีใครมีนี่ขออนุญาตแบบพูดขิงไว้ก่อนเลย ไม่น่าจะมีใครมี ตุ๊กตาเต่าทองใส่ถ่าน แล้วมันจะขยับขาเดิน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 แบวแบวชอบมากสมัยเด็ก ใช่เพราะเป็นลูกคุณหนู ก็เลยมีของเล่นแบบนั้น นี่ คือเราเป็นลูกคุณหนูค่ะเราก็เลยโอ้ย นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะน่าจะมีหลาย ๆ คนเคยซื้อ ก็คือไอ้ที่มันเป็นตกปลาที่มันจะเป็นปลางับงับงับแล้วเราจะเอาเบ็ดไปตกมันอะที่มันจะเป็นแม่เหล็กอะอันเนี้ยน่าจะมีหลายคนเคยซื้อตอนเด็กถูกไหม <laughs> เคยซื้อเห็นไหมเคยถูกไหมอีตกปลาเนี่ยหลาย ๆ คนอะต้องเคยเพราะมัน popular จริงอันเนี้ยบ้านนี้มาสุดเกมเศรษฐีโดเรมอนเมเกมเศรษฐีเม สนุกสนุกเกมเศรษฐีชอบเล่นมาก แต่แบบคือ เคยมีเรื่องฝังใจก็คือเอาไปเล่นบ้านเพื่อน แล้วเพื่อนมันขโมยลูกเต่าไปอ่ะ คือลูกเต่ามันมีสองลูกอ่ะเพื่อนมันขโมยหายไปลูกหนึ่งหลังจากนั้นอ่ะคือไม่เคยซื้อเกมเศรษฐีแล้วไปเล่นกับใครอีกเลยคือฉันกับแม่ชอบไปเดินห้างแล้วก็ไปหาเลือกเกมเศรษฐีมาแบบหลาย ๆ แบบ เอามาเล่นเอามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เพิ่งย้ายบ้านล่าสุดเพิ่งย้ายบ้านไม่ไม่เชิงบ้านอ่ะเป็นเชิงแบบห้องเช่าอะไรเงี้ยเออเว้ย เก็บมันได้ปะ โอเคได้อยู่ นั่นแหละ แล้วพอย้ายปุ๊บเจอเพื่อนใหม่ปุ๊บเอาเกมเศรษฐีพวกเนี้ยปุ๊บไปเล่นโดนขโมยลูกเต๋าเลยหลังจากนั้นคือกลายเป็นเด็กเก็บตัวอันนี้คือเรื่องจริงนะกลายเป็นเด็กเก็บตัวไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนบ้านอีกเลยแล้วก็มีของเล่นแหละเล่นกับอยู่บ้านตัวเองไม่แบ่งใครเลย นะคะ เพราะว่าไม่ชอบการโดนหักหลังแบบนี้ ไม่ชอบการโดนขโมยของแบบนี้ หลังจากนั้นคือทำให้เราเรียนรู้โลกมากขึ้นว่าเออคนเรามันนิสัยไม่ดีแบบนี้เนาะคือมันมีพวกลูกอีพวกชอบขโมยอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนตอนเด็กๆคือตอนนั้นมันประมาณปหนึ่งตอนนั้นคือยังใสอยู่ไงยังคิดว่าแบบอุ้ยทุกคนใจดีน่ารักเล่นด้วยกันแล้วคือทุกคนจะมีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ยแบ่งปันกันสรุป เพิ่งเคยเจอครั้งแรกโดนขโมยของครั้งแรก โดนเพื่อนบ้านขโมยของ หลังจากนั้นคือเก็บตัวเลยไม่ยุ่งกับใครเลย เล่นอยู่แต่กับบ้าน ไม่แบ่งของใครเลยเขาอาจจะเผลอติดมือก็ได้ไม่มันขโมยจบมันขโมย โดนเหมือนกันแต่เป็นบาคุกันชุดใหญ่หกเจ็ดลูกประกอบเป็นตัวใหญ่ได้ เอาไปโรงเรียนโดนขโมยไปตัวหนึ่งแล้วเสียใจที่สุดซื้อมาพันแปดมันเอาไปขายต่อตัวหนึ่งยี่สิบ เออเพื่อนเฮียเดียเนี่ยแหละฉันเลยไม่ค่อยชอบที่จะแบ่งของเล่นกับใครนะคะ หลังจากนั้นมา คือจะระวังมากแบบแบบมาก ๆ เลยอะน่าสงสารคนขโมยที่บ้านเขาคงไม่เคยซื้อของเล่นอะไรดีหรือไม่ก็เรียก attention ก็ คืออันนี้ไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่บ้านชีคนขโมยอะ เป็น feel แบบ บ้านปูเสื่อน้ำมันอะคือไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่ว่าคือบ้านเชียร์ปูเสื่อน้ำมัน แล้วก็แลดูแบบเสื่อแบบขาดขาดอะไรเงี้ย คือตอนนั้นไม่รู้หรอก คือตอนนั้นนะเราไม่รู้หรอกว่าบ้านอีนี่มันเป็นสภาพแบบนั้นแบบนี้แหละ ตอนเด็กคือแบบเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่ได้บูลลี่แต่ analysis ใช่คือ <laughs> ไม่ได้จะบูลลี่จริง ๆนะคะ และไม่ใช่ว่าบ้านฉันไม่เคยปูเสื่อน้ำมันนะ ฉันเคยค่ะ มันอยู่ที่นิสัยคนจ้า แล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย เพิ่งรู้ตอนคนรูปเมื่อกี้เสื่อน้ำมัน มันไม่ใช่เสื่อ มันไม่ใช่เสื่อ มันคือเหมือนแบบ ยางยางพลาสติกพลาสติกที่ทำเป็นลายสวยๆอะสภาพแวดล้อมสำคัญว่าตากับยายนี่เกรี้ยวกราดสุด แต่แม่โตมา joy มากขึ้นอยู่กับนิสัย มันก็สำคัญ แต่ว่ามันก็อยู่ที่บุคคลนะมันมีหลายปัจจัยแหละ การที่จะทำให้คนคนเราแบบ เป็นคนแบบหนึ่งอะคือสภาพแวดล้อมมันไม่ใช่ทั้งหมดก็จริง แต่มันก็ส่งผลได้จริงเหมือนกัน สมมติว่าโตมาในพื้นที่ที่แบบ มีแต่การใช้ความรุนแรงกันมีแต่การพูดจารุนแรงกันอะไรเงี้ย เราก็มีโอกาสที่จะซึมซับได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะซึมซับอะมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยเราภูมิคุ้มกันเราอะไรเงี้ย ก็คือมันหลายปัจจัยแหละ คนเราอะขนาดเราเกิดมาเป็นผู้ชายเรายังเลือกที่จะเป็นกะเทยได้เลย เพราะฉะนั้นอย่ามาสั่งมากว่าต้องเป็นอะไรจบปะ เว้ยลืมกดอะ ลืมกด ซื้อ Redemption มาลืมกด เออ กดเล่นสักหน่อย อ่ะ กดเล่นกดเล่น feel feel ตลกตลก นะคะ อย่าให้มันมากำหนดตัวตนเรามาก สิ่งพวกเนี้ย อยากเป็นอะไรก็เป็นค่ะ ฉันว่ามันมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือจาก จักรวาลนี้อยู่อะ นี่แรงปะการที่เราแบบซื้อบัตร วันทูคอ เนี่ย คือเป็นเรื่องแบบฉันว่ามันมีคนควบคุมเราให้ซื้อบัตร วันทูคอ อยู่ เราอาจเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ของร่างกายสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใช่ อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า บางทีอ่ะอาจจะมีอารยธรรมอยู่บนแขนเราหรือเปล่า เหมือนไอ้การ์ตูนเรื่องนี้เลย ที่มันจะมีฝุ่นอ่ะ เป็นฝุ่นอันเล็กๆอันนึงอ่ะ มีใครเคยดูบ้าง แต่ว่าข้างในนั้นอ่ะเป็นเมืองเป็นอะไรอยู่กันแบบเยอะแยะชุกชุมอ่ะ แล้วมันจะต้องมีคนมาปกป้องฝุ่นอันเนี้ย ใครเคยดูบ้าง ฉันว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ โฮตัน ใช่น่าจะใช่โฮตันนะ เออเออเออ ชื่อเนี้ยแหละ ชื่อเนี้ยแหละ นี่น่าจะเป็นตัวการ์ตูนแบบขนขนหรือเปล่าเนี่ยแหละ ถ้าจะไม่ผิดอะนะชีจะเป็นขนขนนะเนี่ยจะมีช้างแล้วมีตัวใช่ใช่ใช่ตัวขนขนแล้วก็เป็นช้างถูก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 เออแบลว่าไปหาดูดีกว่า ไปหาย้อนดูดีกว่าการ์ตูนดีชอบ มันเป็น feel การ์ตูนแบบ เหมือนจะบอกพิกซ่าได้ไหมคือภาพมันจะมีความ art art อะ โอ๊ย เอิง เปิงเปิง โอเคแฟด โอ้โอ้โอ้หลบหลบ Skinny Legend oh my god ยังไงดีจ้ายังไงดีจ้าอุ้ยแฟดเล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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
The team could use a new fight song.
เออเออ ตายตายตายวุ่นวายชีวิตมาแน่กลางมาแน่แบบเนี้ย เออ ละชีพเกินไปปะอันเนี้ย โอ้ยนิดเดียว นัดเดียวคืออะไร เออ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 นี่โซยี่มาแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะเนี่ย โอ้ตายตายโอ้โอ้ตายตายตายแก้วอะสิเออเออ แก้สิแก้สิเนี่ยแหละเนี่ยแหละตบมันตบมัน เนี่ยแหละเนี่ยแหละกระสุนหอยแครงค่ะยังไงดีจ๊ะ เซนนาอ่าฮะฮะฮะตีบ้านเลย วิ นี่ค่ะ เออดักตบเด็กตีนี่มันแก่เลยนี่หว่าลืมไปสามพันปีสามร้อยปีละ อีแก่แป๊บนึง ไม่ทันนะ ตามไม่ทันนะดิ เออ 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 นี่ตบเด็ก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  นี่ ส่ง Redemption ไปช่วย ส่งฮอนคูไป เออ นี่นะคะ ฟิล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 เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ จะมาเก็บลักเหรอ ไปเชนซีซีว่า Catshalbet ซีซี นี่นี่นี่เอาเชนซีซี Catshalbet ซีซี เออ นี่นี่โลโลโลความสวยยังอยู่เลยรอดด้วย นะคะนะคะ มองให้ลึกมองให้ลึก ยังไงยังไงเออเออโอ้ยโหลดโหลดโหลดโอ้ย อีคนแก่ทำตัวเด็ก คนแก่แต่งกายคล้ายเด็ก โอ้โอ้โอ้พอดีเลือดเยอะอะออกของ support เลือดเยอะ เน่เอายิงเลยค่ะโอ้ยคือเลือดหมดอ่ะโอ้ยเติมเลือดดีกว่า feel feel ลูกคุณโหนเน่จบนี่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 ฉันจะไปกินแล้วฉันจะไปกินแล้ว ตัวเป็นเริ่มเลยโอ้ย เซน่ามาทำไมเอ่ย โดนแดกนะ โดนแดกนะ โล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  โอ้ my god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  นี่ โอ้ยตัวเบอร์เริ่มเลย นี่นะคะ Killing Spree ด้วยเหรอเฮ้ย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 เด็กแอปเด็กแอป ว้ายโดนหมดจ้า จะตายอ่ะ นี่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  อ๋อไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ล็อกค่าล็อกเออ วะ แรงว่าการเดียนความสวยช่วยชีวิต แน่ค่ะรอรอรอ เบิ่ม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  เก๋มากเก๋มาก ไปลิงกัง ตบเด็กตบเด็ก ไม่ก็ไม่ก็ฮิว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 เน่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  slow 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 นี่นะนี่นะนี่นะล็อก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  redemption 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 เฮียค่ะ ลิงกังลิงกัง ไว้โดนแดกเลย ตัวอุบาทเดียว เข้าไปแดกโอ้ยโดนเซตโอ้ย โอ้ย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  โอ้โห โอ้โห นะคะนะคะ แต่ละคนแต่ละคน อ่ะ อีมาตี้กด ulti วิ่ง วิ่งไปไหน เธอจะไปไหนทำไมมันอึดจังเลยอ่ะ ตอนแรกชีออกเวทไม่ใช่หรอ เหมือนชีเปลี่ยน item ด้วยปะ เออ เก๋นะ เอ โอ เอ อะฉันตามตั้งแต่เพลงแรกชีนะ ตอนนั้นชียังแบบ รับบท วงดนตรีแบบเป็น band อะเป็นแบบมือกลองมือเบสอะไรเงี้ย มีครบเลย แต่เหมือนแบบขายเซ็กซี่รุ่งกว่าก็เลย Pretty Girls อะ A O A อ่าฮะ you know นี่ you know you know เพลงนางฟ้าใช่ นางฟ้าตกสวรรค์ชีเดบิวต์มาเป็นนางฟ้าแหละเอสอแบงโจสั่งช็อกโกแลตดูไบ ไปตื่นเต้นมาก ไอ้สีเหลืองๆข้างในมันคืออะไรฝอยทองเหรอ มาม่าไวๆเส้นคูนาฟ้า What is คูนาฟ้า I only know ฝอยทองอะเอาเหอะไม่รู้อะดอกคำฝอย เออปือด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 ือ ปือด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 ือ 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 เอาลูลูยังรอดเหรอ เอาไปอ่ะ เอายังไงอ่ะ โอเค อ่าแบ่งแบ่งคนละคิวสิบสองนาทีป้อมแหกเว้ยอุ้ยอุ้ยยังไงคะยังไงคะ ยังไงคะยังไงคะเออ เออ เออ นี่ค่ะนี่ค่ะเน่เน่อ่ะล็อกล็อก เน่เน่เน่เออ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  เออเออเออเอา โอ้โหมันมีทั้งโล่ทั้งลูลูอ่ะ อืม อืมอืม อืม อืมอืม แล้วบทนางไซเรนสาว หลอกล่อหลอกล่อ เออเออเออ <laughs> ไม่ต้องขยับ ไม่ชอบหน้ามานานละนางทารอน เออ เออเออ เออเอา quadra kill เลยอะ อ่ะ quadra kill เลยจบ อ่ะ penta เลยไหมอะ penta เลยไหมอะไม่ให้หรอ หน่อย อืม อืม เออ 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 เออเออเออ Yes some note Yes some note ไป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 เออ เออ เออ
Surprise, bitch.
เออนั่นแหละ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 เออ อุ้ยวายทารอน เออ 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 Yes some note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  เออ Yes some note Yes some note เออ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 ดัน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  เออเออเออ เออ เออเออ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เออเออ นี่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  เออ เออ นี่เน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 ่ตอแหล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 นะมึงอะตอแหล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 ทำไมนี่จะไม่รู้ทำไมนี่จะไม่รู้อีนี่เอาแต่เซราไม่ใช่หรอกมันก็รอดักฆ่าแหละว่าใครจะเดินมาซึ่ง support มันก็จะไปปักวอร์ดนั่นแหละแล้วมันก็จะมาดักเออ เออ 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 อ้าว จบแล้วนาซัดดันบ้าน โอเคค่ะ